สวัสดีได้เวลาอัปเดตข่าวสารกันแล้วนะคะ Starbucks เปิดตัว NFT ธีมกาแฟบน Polygon ให้กับผู้ทดสอบเบต้า NFT ของ Starbucks เปิดโอกาสให้ผู้ทดสอบรุ่นเบต้าในสหรัฐอเมริกาได้เรียนรู้ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับกาแฟ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เครือข่ายร้านกาแฟข้ามชาติของอเมริกาอย่าง Starbucks ได้เปิดตัวโปรแกรมความภักดีบนบล็อกเชนที่เรียกว่า Starbucks Odyssey ให้กับกลุ่มผู้ทดสอบเบต้าในสหรัฐอเมริกา กลุ่มแรกความพยายามดังกล่าวเป็นการต่อยอดจากโครงการ Starbucks Rewards ที่มีอยู่ของบริษัท และรวมถึง NFT ธีมกาแฟที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงบริษัทได้แสดงความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม NFT และ Web3 เมื่อต้นปีนี้ด้วยการเปิดตัวโปรแกรม Starbucks Odyssey ความคิดริเริ่ม ซึ่งขณะนี้เผยแพร่อยู่ให้ลูกค้ามีโอกาสมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เรียกว่า การเดินทางซึ่งอนุญาตให้สมาชิกได้รับ NFT Starbucks Odyssey อิงจาก Polygon และปัจจุบันมีให้บริการเฉพาะผู้ทดสอบรุ่นเบต้าในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น นายเจอร์นี่โฆษณาแบรนด์ Starbucks และให้ความรู้แก่ลูกค้าเกี่ยวกับกาแฟและประวัติของบริษัท รวมถึงกิจกรรมต่างๆ เช่น การเล่นปริศนา ดูวิดีโอ หรือทำแบบทดสอบ สมาชิก Starbucks Odyssey สามารถรับและซื้อ Digital Collectible Stamps NFT สะสม Odyssey Points เพื่อปลดล็อกการเข้าถึงข้อเสนอสุดพิเศษ รางวัลจากประสบการณ์และงานศิลปะ Starbucks ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งหาไม่ได้จากที่อื่นบริษัทข้ามชาติ ห่วงโซ่ของร้านกาแฟระบุไว้ Starbucks ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับโลกของการเข้ารหัสลับ Starbucks ร่วมมือกับบริษัท Bakkt เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้ BTC เป็นวิธีการชำระเงินได้ นายแกวิน ไมเคิล CEO ของบริษัทแบกกล่าวถึงข้อดีของแอปว่า ผู้บริโภคโดยเฉลี่ยมีสินทรัพย์ดิจิทัลมากมาย ตั้งแต่บัตรของขวัญ คะแนนสะสมไปจนถึงบิตคอยน์แต่ขาดเครื่องมือในการติดตามและใช้มูลค่าอย่างเพียงพอ เราตื่นเต้นที่ได้นำ Bakkt App สู่สาธารณะเพื่อเป็นขั้นตอนในการขยายการเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลให้กับทุกคน